ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะวันนี้ฮะมากับลูกพี่จะรับบทเป็นเชฟแล้วก็เป็นอาหารนะใช่แล้วหนึ่งในพวกเราจะต้องมีใครสักคนหนึ่งกลายเป็นอาหารและอีกคนจะกลายเป็นเชฟกระทะหลุดเราจะโดนเอาไปทำอาหารเมนูอะไรบ้างหรรษาฮาเฮขนาดไหนหรือจะกลายเป็นสิ่งที่กินไม่ได้พอเอาไปเสิร์ฟแล้วทุกคนจุดจุดและตุยเย่กันแบบบุฟเฟ่ไปดูกันดีกว่าทุกคน Let's go เฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยลูกกระจอกฮัสกี้
ลูกก็ไปอยู่ไหน
อยู่ไหนอะไรอะไรยังไม่เกิดเลย
หน้าจอหมายังให้เลือกทีมอยู่เลยพี่เหรอ
มันต้องเลือกเป็นทีมเชฟหรือทีม food ฮัสกี้เกมเนี้ย
วันนี้เราต้องเลือกว่าเราจะเป็นคนทำอาหารหรือเป็นอาหารที่ถูกคนทำอีกทีโอ้ยสับสนมาก
<laughs>
เฮ้ยหมาอย่างเราชอบเป็นอาหารพี่หรอกหมายังเป็นบอลชอย
ได้เลยก็ฉันจะเป็นเชฟมิชลินสตาร์เองนี่
ทำไมหมาหน้าตาน่าสงสารเงี้ย
ฮัสกี้ดูนี่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างหล่อเฟี้ยว เฮ้ย <laughs> นี่อะไร
นั่นก็อะไร
นี่แหละอ้าวอ้าว จับได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ลองมากัดนั่นดินี่กัดกัด
กัดอะไรแกเป็นหนูเหรอ
นินดาสกี้กัด
เหยียบเหยียบแล้วโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 แกมากัดนิ้วโป้งตีนฉันทำไมเนี่ย
กัด husky เป็นหมาสู้คน
สู้คนนะอืมมันต้องจับไปล้างซะหน่อยตัวเนื้อตัวสกปรก
เฮ้ยหมาชอบในความสกปรกพี่เราไม่ถูสบู่ให้หมา
เออลืมถูสบู่ถูสบู่ก่อนถูสบู่เอาตูด <laughs> เอาตูด <laughs> นี่จับกดนะจับกดกระแทกกระแทกกระแทก อ่าเสร็จแล้วก็มาพักไว้เมนูวันนี้เราจะเสิร์ฟอะไรดีในระหว่างที่เราคิดไม่ออกเอาไอ้ฮัสกี้ไปแช่ตู้แช่ก่อนแล้วกันแกอยู่ในนี้ไป
กัด
<laughs>
ลูกก็เป็นมะนาว
รู้แล้วนี่ฮัสกี้เมนูแรกไอติมฮัสกี้แล้วทำไมน้ำแข็งมันไหลก้อนขนาดนั้นอ่ะเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเจ๊เสื้อแดงคนนี้แหละเขาชอบอากาศกำลังร้อน
ว้าวหมาอร่อยแค่หนึ่งเต็มสิบเองพี่หรอก
แต่หน้าตานี่ได้สิบเต็มสิบเลยนะ
เจ๊เข้าหมาไปกินไหนไกลมากเลยเบล หน่อยเนี่ยพี่ล็อกยังไม่ได้จับฮัสกี้ไปทำอาหารอีกต่อไป
ทุกคนไอ้ฮัสกี้หาย อยู่ในเตาเปล่าวะ ไม่มี
พี่ลองหาหมาไม่เจอหรอก
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอันนั้นน้อยนั่นนั่นน้อยอุ้ยตรงนี้มีประตูประตูพิเศษฮัสกี้ว้าวมันมีที่ทำพิซซ่าด้วย
ว้าวสุดยอดอุ้ยป๊อปคอร์นมาอยากกินป๊อปคอร์นเออ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาอยู่ดีๆก็เอาตัวเองเข้าไปเครื่องทำป๊อปคอร์นเอาเอาป๊อปคอร์นไปเสิร์ฟก่อนสุกได้ที่ยังสุกได้ที่ยัง
ป๊อป นี่นะกัด กัดพี่ลูกพี่มาเป็นป๊อปคอร์นรสจืดๆนะมันต้องปรุงรสด้วยเดี๋ยวมันไม่แซ่บ
มันต้องจิ้มซอสกันหน่อยไหมฮัสกี้
ได้เลยอ่ะ
แกอยากได้ซอสอะไรอ่ะ
เอาซอสสูตรพิเศษพี่เหรอ
งั้นสูตรนี้แหละสูตร mystery เอาลงจุ่มซอสไปซะนี่
แล้วก็ไม่หมาเป็นสีฟ้า
ป๊อปคอร์นจุ่มซอสสูตรพิเศษสูตร เอ็กซ์ โอ โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ กลายเป็นเสมอไปแล้ว
พี่ร็อคหยิบฮัสกี้ออกมาเร็วค่ะ
เอาไปเสิร์ฟได้ไหนดูซิลูกค้าจะว่าไงป๊อปคอร์นรสชาติใหม่ของร้านเรา
ป๊อปคอร์นรสมันม่วง
ว้าว
ว้าวหกเต็มสิบพี่เหรอ
เบคอนขี้แตกแน่นอน
นี่กัดเบคอนด้วยนี่ป๊อปคอร์นกัดคน
ป๊อปคอร์นสู้คน
นี่ก็เห็นเปล่า
ว้าวสุดยอดเลยฮัสกี้ป๊อปคอร์นทำเบคอนตัวแตกไปแล้ว
ลูกก็พี่มีเพื่อนติดไฟด้วย
ไหนวะอ้าวเขาดับไปแล้วเมนูต่อไปฮัสกี้ทอดมานี่เร็วเข้าแกจะไปไหนแกจะไปไหน
เฮ้ยอัสโกย
แกจะไปไหน
ลูกก็พี่มาโดนพี่ชายจับ
เดี๋ยวฉันแย่งแกกลับคืนมาเองฮัสกี้ทอดต้องเอาไปรีดแป้งก่อนเอาไปรีดแป้ง
อุ้ยหมาชอบชุบแป้งพี่เหรอ
อ้าวแล้วที่รีดแป้งฉันไปไหนอะ
เอาพี่ลูกพี่ชายเขาจับหมาหมาปล่อย
เฮ้ยนั่นมันวัตถุดิบของฉันเพื่อนอย่าแย่งดิอ่ะ
ลูกพี่มากลายเป็นวาฟเฟิลไป
<laughs>
พี่ลกมาขอเป็นวาฟเฟิลบลูเบอร์รี่ได้ป่ะ
ได้เลยอ่ะอ่ะใส่บลูเบอร์รี่ให้
ขอสตรอเบอรี่ด้วย
วัฟเฟิลรวมรส
ว้าววาฟเฟิลผลไม้พี่ลกดูพี่ชายทำฮัสกี้หน้าตาสดใสมากเลย
<laughs>
พี่ลกหมาสตรอเบอรี่เต็มตัวเลยช่วยมาด้วย
เขาจะเอาแกไปไหนอ่ะ
ก็จะเอาหมาไปทำพิซซ่าอีกทีหนึ่งมากัดเขาใหญ่เลยแล้วก็ต่อสู้
เป็น
หมาต่อสู้
เป็นพิซซ่ายังเป็นวัฟเฟิลอีกเหรอ
ต้องบอกก็เป็นวาฟเฟิลแล้วยังจะให้เป็นพิซซ่าอีกเหรอ
เออนั่นแหละ
มันหนีออกมาได้แล้วพี่ละค่ะ
มามาฉันจะแกไปเสิร์ฟตานี้แหละจะต้องอร่อยเต็มร้อยแน่นอน
ลูกพี่เพื่อนเขาตามมาแล้ว
<laughs> แย่งแย่งเอ้ยติดประตู <laughs> ติดประตู
ช่วยเอามันพี่ชายคนนั้นเอาหมาไปเสิร์ฟแล้วพี่ว้าวหมารสชาติสิบเต็มสิบหมาแซ่บพี่
สุดยอดในที่สุดแกก็เป็นฮัสกี้แซบจนได้
หมาจะดีจังพี่ฮัสกี้จุก
หน่อยเนี่ย
ในเนี่ยฮัสกี้จุก
เอ้ยนี่
เอาเบ
<laughs> ฮัสกี้จุกพี่ล็อกจับจับมาสับซะดีๆเป็นหมาสับฮัสกี้อยู่นิ่งๆเด้
มาสู้ชีวิตเหรอ
ไอ้ <laughs> แล้วสับอะไรเดี๋ยวสับอากาศวันนี้แล้วข้าว
เดี๋ยวก็ต้องหมาลื่น
อย่าขัดขืนเอา <laughs> เบคอนรับกรรมไปแทน
ปล่อย ปล่อย อ๋อมามาต่อสู้มาขัดขืนมาเป็นอาหารที่สู้ชีวิต
สู้ชีวิตมากใช่ไหมลงไปซะ ลงอุ๊ย
ไม่ไป
ลงหน่อยเด้
ไม่ไป
หมาโง่แล้วคุณผู้ดูเขาจะดูอะไรล่ะ
ไม่ไปฮัสกี้อย่างเราเป็นนักสู้พี่
<laughs> ลงไปดีๆอ่ะมา
เอาเจ๊ผู้หญิงจับฮัสกี้ไหม
เจ๊ใส่ไปลงไปเจ๊ใส่ไปลงเข้าเข้าเครื่องปั่นไปแล้วเข้า
ว่าเจ๊เขาโอ้โนเบ
เอ้ยเด็ก <laughs> ฮัสกี้ปีป่นไปแล้ว
มายังสู้ชีวิตอยู่ไม่ลอกมาเหมือนแมงสาบเลยหัวขาดก็ไม่ตุ้ยเย่
<laughs> อ่ะอ่ะได้จัดให้อ่ะอยากมาเข้าไฮดรอลิกเพจซะหน่อย
มายังอยู่ทุกคนมาแก้วแก้วเบ
มาถ่ายคลิปไปลง YouTube เรียบร้อยลงช่องไฮดรอลิกเพจแล้วก็เอาไปทอดต่อ
ลูกพี่ระวังหมาไหมนะหมาแบบว่าน้ำตาลค่อนข้างเยอะไม่ค่อนข้างง่าย
ว้า
ว้าวนักเก็ตฮัสกี้
เอาจิ้มซอสมะเขือเทศด้วยซอสมะเขือเทศเอาลงลงรูซอสไปสิเอาแล้วไป
ลูกก็ไม่มากลัวตัวเองเอาหมาไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ว้า
หางมันกระเด้งแล้วหน้ามันแดงก่ำไปแล้วเป็นรสมะเขือเทศเรียบร้อยอ่ะเอาไปเสิร์ฟนักเก็ตยักษ์
ว หมามั่นใจว่าหมาต้องแซ่บแน่นอน
<laughs> รส
นี่เลยสิบเต็มสิบเห็นไหมพี่เหรอ
แต่ความ healthy นี่ศูนย์นะ
ก็พี่เราก็ทอดอมน้ำมันอ่ะ
กินได้หลายวันเลยดูดิเดินไป
เบล
<laughs> มันก็อยากจะต่อแถวเข้ามาซื้อกันอีกก็กินแล้วตัวแตกขนาดนี้
อ่าฮะในที่สุดหมาก็ขยับตัวได้ดังใจนึกแล้วพี่ล็อกเซิร์ฟเมื่อกี้แหลกมาก
อืมกดวันนี้เดินพรุ่งนี้แล้วแกจะไปไหนมานี่เมนูฮัสกี้มันยังไม่หมดเลยแกจะดีฉันไปไหน
ไม่เอานี่คืออะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมล่ะได้เลย
อุ้ยแล้วกลายเป็นซอมบี้ได้พี่
อยากรู้ก็จัดไป
สี่สิบเก้าโลบะ
เสียตังค์อ่ะแต่เพื่อเมนูสุดพิสดารแล้วไซส์ชิงชงจัดไปมาเข้าไปเป็นซอมบี้ซะดีๆอ้าวก็จ่ายตังค์ไปแล้วไง
โถพี่ล็อกโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกแล้วค่ะ
จ่ายไปแล้วอะไรพะเนี่ยฮัสกี้มันโกงฉันน่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดกลับมาแหลกอีกแล้วพี่ล่ะ
มันแหลกจนหายไปแล้วเนี่ย
พี่ล็อกหาหมาไม่เจอเลยจ้า
หมาง้อเมียจะบอก
ทำไม
ฉัน unlock ตู้ซอมบี้ได้แล้วแกมานี่แล้วเข้า
หมาซ่อนตัวอยู่หมาจะไม่เป็นอาหารเหยื่อของใครอีกต่อไป
มันซ่อนที่ไหนวะ นี่มันนี่เป็นเกมทำอาหารไม่ใช่เกมซ่อนแอบหน่อยแน่ไอ้ฮัสกี้
อุ้ยมาสีตกนิดหน่อยทุกคน
<laughs> รู้แล้ว มันซ่อนได้ดีใช่ไหมไอ้ฮัสกี้
เด เด ดีดีเดเด
ที่ดีแด่แด่ด้วยนะ
ดีดีโดดีดาดีดูดีดี
ไอ้หมาโง่อยู่ไหนวะ
มาอยู่หลังถังซอสเดี๋ยวพี่เราอย่าติดตองเด้อเปล่า
หน่อยแน่
เนี่ยดูดิหมาซ่อนจะสีตกหมดแล้วเนี่ย
มานี่มามาเป็นซอมบี้มาสัตว์ให้ดีๆ
มันให้หมาเสียตังค์พี่เหรอ
ก็ฉันเสียไปแล้วไงเสียคนเดียวไม่ได้เหรอ
เอาหมายอมเสียด้วยก็ได้เนี่ยมันต้องให้เสียสองคนเนี่ย
โอ้โห ขี้งกชะมัด
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้นไหมสี่สิบเก้า Robux
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยพี่
โอ้โหโดนหลอกของแท้
แถมแหลกขั้นสุดพี่ล็อกหมาขยับชาตินี้ขยับอีกทีชาติหน้า
กดชาตินี้ขยับชาติหน้าเอามารีดแป้งให้แบนก่อนแล้วกัน
ว้าวหมาชอบคลุกแป้งหมาชอบเล่นแป้งพี่
เอามานวดเอามานวด
อุ้ยสบายมากเลยพี่ล็อกหมาชอบ
นวดให้ตัวบี้ตัวแบน
ไม่ได้ไปเลย
แกอยู่ position ไม่ดีอ่ะนวดใหม่ดินี่
ว้าวตัวบานแล้วโอ้แบตแต่
<laughs> เป็น ทู ดี เสร็จแล้วไปชุบชุบก่อนชุบแป้งทอดต่ออีกที
เฮ้ยหมาไม่อยากเป็นนักเก็ตแล้ว
อยากเป็นอะไรอ่ะ
ไม่อยากเป็นฮัสกี้อบ
ฮัสกี้อบนี่ได้เลยเตาอบอ่ะจัดไปเปิดตู้เร่งไฟสิเร่งไฟให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าไหม้เปิดตู้ไงอ่ะเออแบบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮัสกี้ติดไฟ
หน้าไหม้ไฟติดหน้ามันแล้ว
เอาแล้วพี่ล็อกไม้ด้วย
<laughs> อยู่ใกล้เตาเกินไปอ่าพี่ชายฮัสกี้อบมาเสิร์ฟแล้วครับ
รับรองว่าแซ่บอะ
ว้า
นี่เลยเห็นไหมบอกแล้วหมาเนี่ยแซ่บ
อร่อยถึงใจตับไตถูกลืม
ลูกพี่หมามีตังค์ต้องสองพันนะทำอะไรได้
มาโง่เออฉันจะไปสปาหน้าได้ที่ไหนเนี่ย <laughs> ดูดิ
โถพี่ล็อกยังดำอยู่เลยนี่เลยเดี๋ยวหมาช่วยพี่ล็อก
เฮ้ยยืนแทะไปสองชาติฉันยังไม่ตุยเลย
ฮัสโกย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมานี่เดี๋ยวจะโกยไปไหนนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ยพาวพาไฟเออร์อย่าบอกนะว่ามันคือ
คืออะไรเอาเบแตกเป็นชิ้นๆอะ
<laughs> สมูทตี้ฮัสกี้นี่เองดื่มเองได้ไหมดื่มเองได้ไหมไม่ได้ว่ะต้องเสิร์ฟเท่านั้น
พี่ลองมาเกิดใหม่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะแล้วที่อยู่ในแก้วนี่อะไรวะ
เอาวิญญาณของหมาเอง
เอาไปเสิร์ฟให้พี่ชายผิวเหลืองคนนั้น
พี่ชายวิญญาณหมาแซ่บไหมอ่ะอุ้ยเขากินแล้วไม่ตุยแย่ด้วยพี่ลองสุดยอดไปเลยอ่ะ
ท่าทางจะมีประโยชน์ว่ะฮัสกี้
กัดหน้าพี่
ฮัสกี้ฉันอยากเป็นเมนูอาหารบ้างอ่ะ
ถึงเวลาแล้วล่ะพี่ที่หมาจะกลายเป็นเชฟฮึฮึฮึฮ่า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 พี่
เชฟฮัสกี้สวัสดีครับ
จงไปเป็นอาหารเดี๋ยวนี้
ก่อนจะเป็นอาหารมีอะไรอยากลองอ่ะ
ลองอะไรเนี่ยเอาเบคอน
<laughs>
แล้วก็ไปกินหมาทำไมเบ
ฉันอยากลิ้มรสเนื้อแกมานานแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองรสชาติแห่งการเสียตังค์สี่สิบเก้า Robux
ยกเจ้าจ้ะ หมาอยากรู้ว่าถ้าเกิดกดปุ่มนี้สามสิบเก้า
เอ้ย
Robux จะเป็นยังไง
ปุ่มอะไรวะ
ปุ่มทาโก้ ทุกคนมีทาโก้ติดตัวหมดเลยพี่เหรอ
เฮ้ยแม่
ว้าวกินแล้วตัวเบอ
<laughs>
นี่เลยเดี๋ยวบาจะเอาพี่ล็อกไปประกอบอาหารทั้งนี้แหละ
แกจะไปทำอะไรได้ว่าวัตถุดิบไขมันเยอะขนาดนี้
อุ้ยพี่ล็อกตัวบานเกินเข้าห้องไม่ได้อะพี่ล็อกอยากเป็นอะไรดีจ้าเป็นซาชิมิไหมจ้าจิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อย
<laughs> แล้วแต่เชฟจะรังสรรค์เลยครับ
จิ้มน้ำจิ้มเราไปเสิร์ฟเลยกินแบบซาชิมิตัวบาน
สดๆดิบๆนี้เลยเหรอ
เห็นไหมแซ่บมาบอกแล้ว
รสชาติสิบเต็มสิบเลย
แล้วมากลับเป็นอย่างเดิมยังไง
นั่นแหละปัญหา
นี่เลยเกิดใหม่
เอ้ยฮัสกี้จะไม่ยอมให้แกมาทำเมนูตามใจชอบอีกแล้วฉันจะหนีฉันจะหนี no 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 แกจับฉันไม่โดนหรอกแน่เป็นไงล่ะจะแบบ เอ้ย
เอ้ยมาดิพี่
เอ้ย
นี่เลยพี่ล็อกมาเป็นแป้งพิซซ่าเดี๋ยวนี้นี่เลยเขย่าเขย่า
อย่า
ปั้นแป้งปั้นแป้ง
อย่าฉันไม่ได้เป็นแป้งอาบานเอาบวมบานห้อยย้อยบะ
เชฟฮัสกี้ปั้นแป้งเสร็จแล้วเอามาใส่หน้านิดหน่อย
อะไรเปปเปอโรนี่ติดแขน
เฮ้ยใส่ชีสด้วย
เอาชีสเยอะๆได้ไหมฉันชอบชีสเยอะๆโอ้โห
ได้เลยเนี่ยหมดถังเลยพี่เหรอ
โอ้โหฮัสกี้พริกเยอะขนาดนี้
นี่เลยเชฟฮัสกี้จัดหน้าให้เน้นๆ
โอ้โหเผ็ดขนาดนี้มันจะอร่อยปากลำบากตูดเอานะ
นี่เลยพี่ล็อกหน้าเนี่ยเพียบเลย
ไม่เหลือหน้าไม่เหลือตาแล้วหายใจไม่ออกละ
นี่เลยอบพิซซ่า
เดี๋ยวจะไหม้เอานะได้ที่แล้วมั้งเอาออกได้แล้วมั้ง
ว้าวดูดีมากครับคุณลูกค้า
ใช่อะไรดูว่าดูดีตรงไหนวะ
พิซซ่าธรรมดามันไม่ฮัสกี้อะพี่หรอ
มันต้องยังไงอะ
พิซซ่าป๊อปคอร์นแล้วกันลูกพี่อย่าดื้อเลยเข้าไป
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
นี่ไงพิซซ่าป๊อปคอร์น
<laughs>
พิซซ่าป๊อปคอร์นก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่พี่หรอ
ฉันเริ่มเวทนาตัวเองแล้วเอ้ย
พิซซ่าป๊อปคอร์นวอฟเฟิล
<laughs>
ใส่หน้าบลูเบอร์รี่ด้วย
มันจะกินได้ไหมก่อน
เฮ้ยไม่ลองเชื่อมันหมาเนี่ยเป็นนัก create อาหาร
กินได้กี่โมงใครจะเป็นผู้โชคร้ายเอ้ยผู้โชคดีได้ลิ้มลองเมนูนี้
รับรองว่าแซ่บ
ขี้แตก
นี่เลยหมาจะเอาไปเสิร์ฟแล้วคุณลูกค้านี่คือพิซซ่าป๊อปคอร์นวอฟเฟิลพี่ล็อกหน้าแน่น
เบคอนคือผู้โชคร้ายกินเข้าไป
นี่เลยสิบเต็มสิบแซ่บกินแล้วตัวลอยเลยเห็นไหมพี่
<laughs> รสชาติสิบความอนามัยศูนย์
ดูดิเขากินจนตัวลอยเลยนั่นน่ะ
อร่อยถูกใจอนามัยติดลบ
พี่เอาไปไหนแล้ว
แตกละกลับมาเป็นวัตถุดิบเหมือนเดิม
ลูกก็พี่หมาเย็นหางนิดหน่อย
ฉันฉันเย็นหัวนิดหน่อยเหมือนกันแล้วทำไม
ว้าว
แล้วทำไมเราแข็งเป็นส่วนๆกันอันนี้
ก็เราเป็นเชฟขั้นแบบขั้นเทพไงพี่แล้วเราสามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นอาหารได้ด้วย นี่เลยเรามาละลายหางกันในนี่ไหมพี่
ได้เลยถ้ามันเปิดเตาติดอะนะ
นี่ไงว้าว
ไฟแรงเกินนะกี้มันต้องเป็นไฟอ่อนแล้วแล้วน้ำแข็งไหม
นั่นแหละค่ะทุกคนเกมที่เราเป็นเชฟอะไรก็ไม่รู้เละตุ้มเป๊ะไปหมดถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยลิงก์แบบอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
husky พี่ร้อนอ่ะ
หมาก็ร้อนหมาต้องการความเย็น
เอาตู้เย็นพังไปแล้ว
เลือกตู้เย็นพัง
<laughs> มันเปลืองไฟได้ได้ยืนตรงเนี้ย
หมามองไม่เห็นหน้าตัวเองด้วย